เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้ParKilleRz เกม Minecraft นั่นเองนะครับ ซึ่งสิ่งที่อยู่ในมือผมตอนนี้นั่นก็คือ Uncrafting Table นั่นเองครับผม ซึ่งมันสามารถทำอะไรได้ใช่ไหมฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวขุดบล็อกดินมาก่อนแล้วกัน โอเคครับผมทีนี้เนี่ย เราก็จะวางกล่อง craft อันนี้นะครับ และดูด้านในครับผม สังเกตตรงลูกศรดีๆครับ ปกติเนี่ยมันจะชี้จากซ้ายไปขวาใช่ไหม แต่นี้เป็นขวาไปซ้ายครับผม ซึ่งถ้าเราเอาดินใส่เข้าไปนั้น มันก็จะได้เป็นดินนั่นเองครับผม มันคือการย้อนกลับฮะ บล็อกไม้นะครับ ทีนี้ครับผมใส่เข้าไปได้เป็น sapling นะครับผม bone meal กับดินนั่นเอง ก็คือการที่จะได้ต้นไม้เนี่ย แล้วก็ต้องมีดินไว้ใช้ปลูกใช่ไหมล่ะ sapling แล้วก็ bone meal ทำให้มันโตครับ โอเค ถ้าใส่เป็นไม้ plank อ่ะ อุ้ยอะไรอ่ะคุณผู้ชม เหมือนจะเป็นแบบว่าแท่งไม้นะครับผมหยิบมาดูดิ แท่งไม้ที่มี knockback 10ครับ จัดว่าน่าสนใจเลยฮะ ไหนลองดูดิ ตบไปครับโอ้โหลุงกระเด็นเลยครับผม กล่องครับผม อุ้ย เดี๋ยวก่อน อะไรอ่ะ กล่อง armor กล่องบ้านธรรมดา กล่อง toolsmith อุ้ย มันเป็นกล่องแต่ละประเภทเลยเหรอโว้เจ้านี้มันก็ต้องจัดมาดิครับ อะไรวะเนี่ย เหมือนเราจะเจอแบบว่าสูตรลับนะครับผม แบบนี้เราก็ต้องวางให้หมดเลย จัดไปฮะ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาไล่ดูดีกว่า กล่องนี้ เอ้ย ไม่มีอะไร โอ้ อันนี้มีแบบขนมปังนะครับ stone brick ดินเหนียว อันเนี้ย อู้ ได้เหล็กคุณผู้ชม อ๋อ กล่อง toolsmith อันนี้มีกรรไกรนะฮะ ได้ขนมปัง โอเค อึ๊บ emerald นะครับผม อู้ ที่ขุดอีกแล้ว แจ่มเลยครับ ในที่สุด เจอเป็น portal rune ขนาดใหญ่ครับ เราลองอะไรได้หลายอย่างเลยนะ เริ่มจากบล็อกทองเลยครับ โอเค magma block เดี๋ยวทำไมมันได้เป็นเงี้ย กล่องนะครับผม fire charge เหรอ obsidian อะไรน่าสงสัยต้องลองให้หมด เริ่มจากเป็นทองก่อนแล้วกัน ทองไม่ได้ก็เหรอบล็อกทองอ่ะ อุ้ย ได้อุปกรณ์ทองมานะครับ แล้วก็กล่อง fortress เหรอ โอ้โห แบบนี้ก็น่าสนใจเลยดิ obsidian ล่ะครับ ได้เป็นบล็อกลาวา กับบล็อกน้ำ flint and steel นะครับผม อ๋อ มันรวมกันแบบนี้นี่หว่า netherrack ได้เป็นสีแดงกับ cobblestone นะครับ เออว่ะ ยังไม่ได้ลองใส่แร่เพชรเลย ใส่ไปนะครับ ได้ที่ขุดครับผมกับบล็อกเพชร เดี๋ยวก่อน เอามาดิ แล้วบล็อกเพชรอ่ะ อ๋อบล็อกเพชรต่อไม่ได้นะฮะ เออ แล้ว magma block อ่ะ เมื่อกี้มันแปลกๆครับ พอใส่เข้าไปนะครับผม อะไรอ่ะ ดาบไฟเหรอ fire aspect 10เลยครับ เดี๋ยวก่อน นี่มันอาวุธนี่หว่าโว้เท่เลยคุณผู้ชม กรรไกรก็เอามา craft เป็นเหล็กแบบนี้นะฮะ เหล็กเอามา craft ต่อเป็นเหล็ก3แบบเลย <laughs> เดี๋ยวก่อนทำอะไรได้บ้างเนี่ย gold nugget ก็กลายเป็นเหล็ก แล้วก็วนแบบนี้ แล้วถ้าเหล็กเนี้ยได้เป็นบล็อกเหล็กครับ แล้วก็แบบนี้ <laughs> เฮ้ยมันเหมือนแบบวน loop นรกเลยอะ แต่มันก็คือการปั๊มเลยนี่หว่าใช่ปะ